สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมข้อมูลสถิติหวยนะคะ ที่ออกวันที่ หนึ่ง กันยายน ย้อนหลังทั้งหมด สามสิบ ปีด้วยกันค่ะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคย ข้อมูลช่วงท้ายคลิปก็เป็นเลขออกบ่อยแล้วก็เลขออกบ่อยแยกตามหลักนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันค่ะว่าข้อมูลในคลิปนี้ที่แอดรวบรวมมาแบ่งปันให้ ข้อมูลเลขใดจะออกบ่อยกันบ้างในงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน อันนี้จะเป็นแนวทางของงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเลขออกบ่อยรางวัลเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งออกทั้งหมดหนึ่งครั้งก็จะมีประมาณดังนี้ค่ะ ก็ยังไม่มีชุดข้อมูลไหนที่ออกซ้ำกันเลยนะคะสำหรับข้อมูลชุดสามตัวพิกัดบน เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลและแนวทางได้เลยนะคะ ส่วนต่อมาค่ะจะเป็นเลขออกบ่อยรางวัลเลขท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งออกทั้งหมดสามครั้งได้แก่เลขเก้าเจ็ด ต่อมานะคะออกทั้งหมดสองครั้งได้แก่เลขหนึ่งศูนย์ สามสาม หกเจ็ด สามเจ็ด ต่อมาค่ะออกทั้งหมดหนึ่งครั้งก็จะมีประมาณดังนี้นะคะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยชุดนี้จะเป็นอ่าสองตัวพิกัดบนออกทั้งหมดหนึ่งครั้งสำหรับสถิติหวยที่ออกวันที่หนึ่งกันยายนเนาะ ต่อมาค่ะเมื่อเรานำมาแยกตามหลักเรามาดูหลักร้อยกันก่อน เลขห้าเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้ามาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง รองลงมาค่ะเลขสามเลขหกมาด้วยกันทั้งหมดสามครั้ง รองลงมาค่ะเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองเลขสี่มาด้วยกันทั้งหมดสองครั้งนะคะในส่วนของหลักร้อย ต่อมานะคะหลักสิบ เลขสามเลขเก้ามาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะเลขหกมาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะเลขหนึ่งมาด้วยกันทั้งหมดสามครั้ง รองลงมาค่ะเลขศูนย์เลขสองเลขเจ็ดเลขแปดมาด้วยกันทั้งหมดสองครั้ง รองลงมาค่ะเลขสี่เลขห้ามาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งครั้งนะคะในส่วนของหลักสิบ ต่อมานะคะหลักหน่วย เลขเจ็ดมาด้วยกันทั้งหมดแปดครั้ง รองลงมาค่ะเลขสามมาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะเลขสี่มาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง รองลงมาค่ะเลขศูนย์เลขห้าเลขหก มาด้วยกันทั้งหมดสามครั้ง รองลงมาค่ะเลขหนึ่งเลขสองเลขแปดมาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งครั้ง รองลงมาค่ะ เลขเก้าไม่เคยมาเลยนะคะ ในส่วนของหลักหน่วย ต่อมานะคะจะเป็นเลขออกบ่อยรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ หรือเลขล่าง ออกทั้งหมดสองครั้งได้แก่เลข แปดสาม ต่อมาค่ะ ออกทั้งหมดหนึ่งครั้งก็จะมีประมาณดังนี้นะคะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย อันนี้ก็จะเป็นชุดข้อมูลสองตัวเลขล่างออกทั้งหมดหนึ่งครั้งค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเรานำมาแยกตามหลักเรามาดูหลักสิบกันก่อน เลขเก้ามาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ เลขแปด มาด้วยกันทั้งหมดสี่ครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขห้า เลขหก มาด้วยกันทั้งหมดสามครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสาม เลขเจ็ด มาด้วยกันทั้งหมดสองครั้ง รองลงมาค่ะ เลขสี่ มาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งครั้งนะคะ ในส่วนของหลักสิบ ต่อมานะคะ หลักหน่วย เลขสอง มาด้วยกันทั้งหมดหกครั้ง รองลงมาค่ะ เลขเก้า มาด้วยกันทั้งหมดห้าครั้ง รองลงมาค่ะ เลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า มาด้วยกันทั้งหมดสามครั้ง รองลงมาค่ะ เลขศูนย์ เลขหก เลขเจ็ด มาด้วยกันทั้งหมดสองครั้ง รองลงมาค่ะ เลขแปด มาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งครั้งนะคะ ในส่วนของหลักหน่วย ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ พูดคุยไว้ใต้คลิปได้เนาะ ส่วนคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ